สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ <coughs> ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตค่ะ ขอดูอดีตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Emperor นะคะ สามถ้วย หนึ่งเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Hangman นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นคนที่มีสีมียศมีตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีสองกรณีนะ กรณีแรกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า น่าจะมี เขาเรียกว่าหน้าตาทางสังคมเข้ามาร่วมกัน อืม คุณกับเขาคบกัน อาจจะเป็นเพราะความเหมาะสมนะคะ อ่า คบ คบกันเพราะหน้าตาทางสังคมนะคะ อ่า หรือว่าผลประโยชน์ที่จะต้องเขาเรียกว่าอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันประมาณนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ในที่นี้ไม่รู้สึกว่าก็พยายามค่ะที่จะปรับตัวเข้าหากัน พยายามที่จะคิดว่าเออมันก็เป็นมันน่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ที่จะเขาเรียกว่า สานความสัมพันธ์กันให้ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คือตอนแรกอะค่ะมันมันไม่ใช่ใจใจอะมันไม่ใช่ใจแลกใจตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลประโยชน์ที่เข้ามาแล้ว เหมือนกับว่าตอนแรกอะคบกันเพื่อผลประโยชน์ก็จริง แต่ว่าพอนานๆเข้าได้รู้จักกัน รู้จักนิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ก็มีความผูกพันกันเข้ามา เริ่มมีความรู้สึกที่จะชอบอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าใครคนใดคนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า รักเราสองสามคน เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นมาแล้ว สักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ไม่ว่าจะให้โอกาสกันและกันมากขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ในที่นี้ก็พัฒนาไม่ได้เพราะว่าเป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกด้วยไพ่สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ สามดาบนะคะ และเป็นไพ่เฮอร์มิตค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วง วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะ ให้ระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังอะไร หนึ่ง ระมัดระวัง บุคคลรอบข้าง ที่อาจจะเข้ามานะคะ สร้างอุปสรรคปัญหาให้กับตัวคุณและตัวคนรักของคุณ คือแบบแค่แค่สองคนเราอะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอก แต่ว่าปัญหาที่ที่มันเกิดขึ้นมา มาจากคนรอบข้างที่สร้างปัญหาให้กับคุณทั้งคู่ทั้งนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สองนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคน มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในที่นี้มันมันจะถึงแม้ว่าจะรักขนาดไหนแต่มันก็เจ็บปวดมากเท่านั้น รักมากก็เจ็บมากนะคะ รักมากก็ toxic มากนะคะ แล้วก็คุณน่าจะเขาเรียกว่า ระมัดระวังการขัดแย้งความขัดแย้งนะ อืม ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความต้องการของคนทั้งคู่ไม่ตรงกัน <coughs> หรือความต้องการที่จะ อยู่ด้วยกันเจอกันมาหากัน แต่ว่ามันมาไม่ได้ไง เออ มันทำไม่ได้ไง มันเลยเกิดการแบบ น้อยใจนะคะ เกิดการทะเลาะ เกิดการมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆจึงจิตใจเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่มีหน้าไพ่ของการเลิกลากันนะคะ อืม <coughs> สำหรับคนที่เขาเรียกว่าตั้งแต่แรกอย่างที่ไมค์บอกเนาะว่าคบกัน คบกันเพราะเขาเรียกว่าเพราะ ภาระหน้าที่หน้าตาทางสังคม หรือว่าผลประโยชน์ที่มีซึ่งกันและกันก็ตามนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ <coughs> ก็ต้องระมัดระวังค่ะว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกนะที่จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันได้แต่ไม่อย่างที่ไม่บอกค่ะมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาอยู่แต่ยังไงก็ตามคุณทั้งคู่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้ต่อกันมันเป็นแค่ ปัญหาเล็กๆจุกจิกจุกจิกที่ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย รู้สึกว่า เอ่อไม่เข้าใจกัน แต่ไพ่บอกว่าก็ให้ระวังถ้าหากว่าเรา เลือกที่จะคุยกันดีๆเลือกที่จะใจเย็นลงนะคะเลือกที่จะมีเหตุผลซึ่งกันและกันเท่านี้มันก็ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะไพ่มันขึ้นมาแค่เตือนเท่านั้นนะคะอืมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ ไพ่หกไม้อ่าหกดาบนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อในอนาคตนะอย่างที่บอกนะคะถ้าหากว่ามันเป็นกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ที่มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันอยู่ในอนาคตต้องระมัดระวังนะคะความลับถูกเปิดเผยเนาะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะถูกเปิดเผยอ่าไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ก็จะมีทางออกให้ให้กันและกัน ประมาณว่าเออก็จะมีการคุยกันมีการพูดคุยตกลงกันอะไรประมาณนี้แหละนะคะมีการพูดคุยกันความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆเป็นรักสามเศร้าก็ยังประคับประคองหมายถึงว่าก็ยังแบบกลิ้งไปกลิ้งมาไปไปกลับๆระหว่างอ่าสองคนสองคนน่ะนะคะอืม แล้วก็ในที่นี้ไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะที่ที่เขาเรียกว่าที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนในอนาคตต้องระมัดระวังนะคะว่าสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้นั้นมันจะเปิดเผยออกมาแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงแย่ลงนะคะลดระดับความสัมพันธ์ลดระดับความรู้สึกลงอ่าถ้าหากว่าร้ายแรงที่สุดเลยนะคะก็อาจจะตัดสินใจนะคะเดินออกมาเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอนาคตเนาะเป็นเอาคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ <coughs> ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่แปดดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่าปัญหาต่างๆอ่ะอยากจะให้คุณอ่ะอย่าใช้อารมณ์นะอืมให้ใช้สติให้ใจเย็นๆให้ใช้เหตุผล อยู่เหนืออารมณ์ให้มากนะคะ ยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบทำแอบปิดบังอะไรก็ตามนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าอยากจะให้คุณน่ะตั้งสติไว้ก่อนไม่ว่าปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นนะตอนนี้หรือว่าในอนาคตที่คุณจะประสบพบเจอก็ตามไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณระแวงเคลือบแคลงสงสัยสิ่งที่คุณอึดอัดใจนะคะในอนาคตมันอาจจะเปิดเผยขึ้นมาแต่อยากจะให้คุณนะคะมีสติให้มากๆใจเย็นๆนะคะมีเหตุผลให้มากๆว่า ความสัมพันธ์ในที่นี้เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเอ้ยมันจะทำยังไงดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าหากว่าคุณใจร้อนถ้าหากว่าคุณแบบว่าไม่มีสติอยู่กับตัวเองมันจะกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยอึดอัดนะคะเป็นกลายเป็นตัวเรานี่รู้สึกว่า เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะรู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าทำไมทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมทั้งๆที่ความจริงแล้วสถานการณ์แบบนี้มันมีสิทธิ์ที่จะเจอได้ในทุกๆคนทุกๆความสัมพันธ์ นะคะไพ่บอกว่าให้มีสติแล้วก็เขาเรียกว่า มองความสัมพันธ์นี้บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากที่สุดแล้วก็เลือกที่จะเขาเรียกว่ามองอนาคตของตัวเองไว้ก่อนนะคะว่าตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันให้คุณไม่ได้อย่างที่คุณต้องการก็เดินออกมานะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ